จริงฮะ
ยูรู้ไหมว่าสิ่งที่เขาไม่ชอบที่สุดคืออะไร
เออ
เขาไม่ชอบเลือกเสื้อผ้าไม่ชอบเลือกของไม่ชอบเลือกอาหารไม่ชอบเลือกอะไรแต่ยูให้เขาทำหมดเลย
ใช่เพราะว่าผมอ่ะก็ไม่ชอบเลือกเหมือนกัน
ไม่จริงเลยยูชอบเลือกมายูเลือกให้เขาด้วยยูชอบช้อปปิ้งยูชอบเลือก
ไม่แต่เสื้อผ้าผมเลือกได้แต่ว่าอาหารนะผมอยากให้เขาเลือกเพราะว่าผมเองอะเป็นคนที่กินอะไรเดิมๆซ้ำๆแล้วมันเบื่อมากคือ daily life ผมถ้าไม่กินอาหารนอกบ้านไม่สั่งมากินนะผมจะกินไก่อกไก่ที่ผมซื้อมาเป็นอกไก่ฟีดอะไรเงี้ยครับเป็นเป็นอกไก่ที่เป็นเหมือนร้านที่เราสั่งประจำก็จะเป็นเมนูที่หลากหลายมากซึ่งอันนั้นอะเป็น main main course ของเราก็คือเป็นโปรตีนอาหารคลีนมากแต่ถามว่ากินบ่อยๆมันเบื่อไหม
อืมเป็น main course
กินบ่อยๆมันเบื่อมันเบื่อมากผมกินติดต่อกันมาสองสามเดือนแต่ถามว่าทำไมต้องกินเพราะหนึ่งเลยคือโปรตีนมันสูง แล้วก็เมนูมันหลากหลายแต่ถามว่ามันอร่อยไหมมันก็ไม่ค่อยอร่อยครับมันเป็นอาหารคลีน แล้วผมก็พกไปกองประจำอะไรเงี้ยกลัวโปรตีนไม่ถึง
แต่น้องกินจนชินแล้วล่ะค่ะน้อง
ใช่แต่ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มชินแล้วครับ
น้องกินแต่อันนั้นตลอดเวลาทุก
ใช่แต่ว่ามื้อไหนถ้าแบบเนี่ยอย่างมื้อเนี่ยที่เราจะกินอาหารที่มันเป็นแบบว่าอาหารนอกบ้านอาหารที่มันปรุงอร่อยอร่อยเราก็จะดีใจมากๆแล้วก็ต้องให้เขาเลือก เพราะเราจะเหมือนเป็นการแรนดอม ถ้าเขาเลือกมาแล้วมันเป็นเมนูที่เราไม่เคยกินเราก็จะรู้สึกฟินมากว่าเราได้กินอะไรอร่อย
ไม่ได้ฟินแล้ววันเนี้ยเพราะว่าไม่ได้ซ้ำ
ฮะ
นี่มันก็ซ้ำมันก็มีแต่ซ้ำเพราะว่าเอาจริงนะคะนี่ขนาดเรื่องนอกบ้านเขาก็ยังเป็นแบบเมื่อกี้ทุกคนได้ยินไหมคะว่าไม่ใส่กระเทียมผัดน้ำ นู่นนี่นั่นก็คือคลีนอยู่ดีค่ะเหมือนไก่คลีนเลยค่ะต่างกันแค่อันนี้ต้องออกไปซื้ออันนั้นคือ
อ่า
เว็บกินค่ะแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมันจะมีกี่ร้านคะทุกคนที่เขากินได้แล้วก็กินแบบนี้มันซ้ำค่ะทุกคนซ้ำทุกวัน
ใช่ยูส อืม